กลางฤดูหนาวที่หนาวจนแทบจะแช่ความรู้สึกของคนทั้งเมืองได้กราฟตาแก่ผู้สิ้นหวังกำลังพูดอำลาเด็กสาวคนหนึ่งกลางกองซากเหล็กอยู่ให้ได้ล่ะอย่าโตไปเป็นผู้ใหญ่เฮงซวยแบบลุงนะพูดจบก็ขึ้นรถบัสคู่ใจมุ่งหน้าไปหาพวกมาเฟียอย่างใจเด็ดเพราะวันนี้เขาตั้งใจจะปิดบัญชีชีวิตของตัวเองพร้อมมันทั้งแก๊งเมื่อมาถึงที่หมายบอสมาเฟียอย่างลิตเติ้ลจีถึงก็เอ่ยปากพูดของแบบนี้ไม่มีขายแล้วนะเนี่ยขอบใจมากกราฟจากนั้นกราฟก็ขับรถพาพวกมาเฟียออกทัวร์รอบเมืองเสียงหัวเราะเสียงเพลงเสียงขวดชนกันเหมือนทริปสุดมันก่อนตุยพอพวกแก๊งมาเฟียไม่รู้เลยว่าลุงกราฟกำลังจะขับรถชนกำแพงให้มันระเบิดตุ้มทั้งคันรถไปเลยแต่ก่อนถึงจุดชนอยู่ๆก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มายืนขวางกลางถนนโคเอกราฟเหยียบรถเบรกแทบหลุดเท้ามาขวางทำไมเนี่ยแผนของลุงกำลังจะสำเร็จอยู่แล้วแท้ๆเด็กน้อยเงยหน้าพูดขึ้นมาแผ่วๆหนูไม่อยากให้มือของลุงต้องเปื้อนเลือดค่ะจากนั้นเธอก็เดินขึ้นรถไปแบบเงียบๆเกิดเสียงปืนรัวสนั่นลั่นรถกราฟวิ่งขึ้นไปดูและสิ่งที่เขาได้พบก็คือโคเอเธอทำการสังหารพวกมาเฟียทั้งหมดโคเอไม่พูดอะไรได้แต่โชว์สีหน้าที่ไร้ความรู้สึกนี่มันอะไรกันเนี่ยเด็กนี่มันคือใครกันติดตามเรื่องราวของเด็กสาวผู้สังหารผู้ถูกสอนให้เป็นนักฆ่าตั้งแต่เด็กกับมังงะเรื่องนี้